บอกจริงครับท่านผู้ชมครับ แค่คำแรกก็รู้เรื่องเลย อือหือดูเหงื่อเลยครับท่านผู้ชม โอ้ สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้พบกับผมเช่นเคยครับ Ton Jakkrit นะครับ Ton Jakkrit คนเดิมเช่นเคยนะครับผมท่านผู้ชม แต่มาวันนี้มาในลุคของการกินนะครับ จะเป็นกินอะไรมาดูกันนะครับ วันนี้นี่เลย เป็นมาม่าเผ็ด Ghost Pepper นะท่านผู้ชมครับเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกในตอนนี้ก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับเป็นมาม่าเผ็ดที่บอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกจริงๆจังๆเลยนะตอนนี้นะท่านผู้ชมครับนะ ถ้าใครอยากกินอยากสนใจสามารถสั่งซื้อกับผมนะครับ Ton Jakkrit ได้เลยทีเดียวนะครับแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมบริการส่งฟรีนะครับผมบริการทุกระดับประทับใจนะครับโดยผม Ton Jakkrit การันตีความมันและความเผ็ดเลยนะครับท่านผู้ชมครับลองซื้อกันดูนะครับผมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองมากินให้ดูนะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์เข้าซีนครับไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมอ่าลองลองซื้อลองมีกันได้ครับท่านผู้ชมครับร้อยโอ้โห มอเตอร์ไซค์นะท่านผู้ชมไม่เป็นไร นะนี่เลย ลองซื้อกันได้ครับท่านผู้ชมครับบริการส่งฟรีทั่วไทยนะไปไหนไปกันนะลองดูครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าเผ็ด Ghost Pepper ฝากด้วยนะครับความเผ็ดของมันอยู่ที่นี้นะครับท่านผู้ชม ความเผ็ดของมันอยู่นี่นี่เอง มันเป็นซอส ซอสที่บอกเผ็ดเผ็ดมากๆ ไม่รู้มันใส่พริกกี่เม็ดนะข้างในเนี่ย ไม่มีกลิ่นแต่รู้สึกว่ามันจะ แดงปี๊ดเลยนะครับท่านผู้ชมเหมือนพริกเผาอะแต่มันไม่ใช่พริกเผานะมันจะเผ็ดกว่าพริกเผานะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองมาครับท่านผู้ชม มาแล้วครับท่านผู้ชมมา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  นี่เลยครับท่านผู้ชม ลองดูกันครับ โอ้ มันเป็นมาม่าชาโคดำนะท่านผู้ชมคำแรก อืม โอ้ อืม อืม โอ้ยอร่อยจริง อืม อืม โอ้โห เผ็ดวันนี้เขาบอกจริงครับท่านผู้ชมครับ แค่คำแรกก็รู้เรื่องเลย อืม อืม โอ้โห เผ็ดจนสะอึก อืม โอ้โห เผ็ดจริง โอ้ ส่วนตัวผมผมกินเผ็ดนะ โอ้โห สามคำถึงกับสะอึกครับทุกผู้ชมครับ อืมอือหือมาแล้ว ขออนุญาตกินน้ำนะครับทุกผู้ชมครับเผ็ดจริง สามคำเท่านั้นรู้เรื่องโอ้ โอ้ มันเผ็ดแบบ เผ็ดแบบร้อนๆนะทุกผู้ชมครับเผ็ดแบบเผ็ดจริงๆจังๆเลยท่านผู้ชม โอ้โห อืม โอ้ อันนี้ไม่ได้แกล้ง อันนี้ของจริง อืมอือโอ้โห กินไปสะอึกไปครับท่านผู้ชมครับ บีบมะนาวใส่หน่อยดิเพื่อความเพิ่มความ เปรี้ยวให้มันโอ้โห บีบมะนาวลงไป ผมไม่ได้เป็นโรคอะไรนะคุณผู้ชมครับ เส้นมันจะเป็นเส้นสีดำอย่างนี้ท่านผู้ชม เส้นชาโค เรียกเส้นชาโค โอ้ย อืม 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 โอ้ โอ้ เผ็ด เผ็ดจริง อืม อืม โอ้ย โอ้ย อืมอืม อร่อยอร่อยมาก ส่วนตัวผมนะ ถือว่า เผ็ดจริงๆดูเหงื่อเลยครับท่านผู้ชม โอ้ อืมอืม อืม โอ้
อร่อยไหม อร่อยไหม
ขอตัวกินน้ำครับท่านผู้ชมครับเผ็ดจริงๆ
เผ็ดไปแต่ว่า
อืม โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ผมนะครับเพจ เฟซบุ๊ก ต้นจักริดนะครับผม แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับบริการส่งฟรีนะครับบริการทุกระดับประทับใจนะตอนนี้ โอ้โห เผ็ดมากจริงนะสำหรับวันนี้ต้นขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่กับต้นจักริดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเลยครับท่านผู้ชมเผ็ดจริงๆไปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ